สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครูวันเฉลิมติวสร้อยนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับในหน่วยที่สามนะครับการเปลี่ยนแปลงของสารในชีวิตประจำวัน แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้นะครับมีทั้งหมดสามเรื่องครับนักเรียนหัวข้อแรกครับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารหัวข้อที่สองการละลายของสารในน้ำ และหัวข้อที่สามครับการเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี บทเรียนในวันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดว สองจุดหนึ่ง ป ห้า ข้อที่หนึ่งครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับข้อหนึ่งครับนักเรียนนักเรียนเนี่ยจะต้องสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารครับ เมื่อทำให้สสารร้อนขึ้นหรือเย็นลงได้ สอง ใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการทดลองการเปลี่ยนสถานะของสสารได้และสามครับ นักเรียนจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับและมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนนะครับดูภาพนี้ก่อนเลยครับเอ๊ะภาพนี้คือภาพอะไรครับ อ่าเป็นภาพของไอศครีมใช่ไหมครับชื่อว่านักเรียนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เคยลองทานไอศครีมมาแล้วจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าไอศครีมที่อยู่ในมือเนี่ย เกิดการหลอมเหลวใช่ไหมครับอ่าเกิดการหลอมเหลวแบบนี้ นักเรียนสงสัยไหมครับว่าไอศครีมในมือเนี่ย มีการหลอมเหลวเนี่ยลักษณะของการหลอมเหลวเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับนักเรียน เดี๋ยวไปดูภาพที่สองก่อนนะครับ ภาพที่สองนี้นะครับก็คือเป็นน้ำในช่องแช่แข็งของตู้เย็นครับแล้วกลายเป็นน้ำแข็งครับนักเรียน เอ๊ะแต่น้ำที่เป็นสถานะของเหลว การมาเป็นน้ำแข็งเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับนักเรียนสงสัยไหมล่ะครับ จากทั้งสองภาพนี้นะครับนักเรียนคิดว่าไอศครีมนะครับที่กำลังหลอมเหลวในมือและน้ำในช่องแช่แข็งของตู้เย็นเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารไหมครับ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไร ครูก็สงสัยนะครับนักเรียนก็สงสัยเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ แต่ก่อนที่จะไปหาคำตอบนะครับนักเรียนลองยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารที่นักเรียนคิดว่าพบเจอในชีวิตประจำวันนะครับมีอะไรบ้าง อาจจะหนึ่งตัวอย่างหรือสองตัวอย่างก็ได้ครับ ก่อนที่จะเข้ากิจกรรมนะครับการทดลองการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารครับ เรามาพบกับคำถามสำคัญก่อนเลยคำถามสำคัญในกิจกรรมนี้นะครับก็คือสสารเปลี่ยนสถานะได้อย่างไรครับ ในกิจกรรมการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับ ก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ครับเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ หนึ่ง บีเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งใบครับ สอง น้ำแข็งบดหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรและสาม ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมนะครับหนึ่งชุด จากกิจกรรมนี้นะครับคุณครูจะแนะนำวิธีการทดลองนะครับให้นักเรียนเนี่ยสามารถทดลองในห้องเรียนหรือสามารถทดลองที่บ้านกับผู้ปกครองกับเพื่อนๆได้เลยครับ หนึ่ง นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับทำการทดลองแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันนำน้ำแข็งครับใส่ลงในบีเกอร์ขนาดสองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตร ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของบีเกอร์ครับ แล้วตั้งทิ้งไว้สังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วบันทึกผลนะครับ สอง นำบีเกอร์จากข้อที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้ครับ ต้มด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์สังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บันทึกผลนะครับตามภาพนี้ได้เลย จากภาพเนี่ยจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีการใช้ ความร้อนจากไฟของตะเกียงแอลกอฮอล์ก็อยากให้นักเรียนนะครับ ทำการทดลองอยู่ในความดูแลของครูประจำวิชาหรือผู้ปกครองด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นตารางบันทึกผลนะครับการทำกิจกรรมการเปลี่ยนสถานะของสสารครับ ในตารางนี้ก็จะมีให้นักเรียนกรอกข้อมูลที่เป็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เราสังเกตได้ครับ แต่ก่อนที่จะไปดูการทดลองนะครับที่คุณครูเตรียมมาให้เนี่ย เรามาดูคำถามก่อนทำกิจกรรมกันครับ คำถามข้อที่หนึ่งครับนักเรียน นักเรียนคิดว่าสสารมีกี่สถานะครับ และมีสถานะอะไรบ้าง สสารนะครับมีทั้งหมดสามสถานะครับนั่นก็คือสถานะของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สครับ ข้อสองครับ สสารแต่ละชนิดสามารถเปลี่ยนสถานะได้หรือไม่อย่างไร คำตอบนะครับสสารสามารถเปลี่ยนสถานะนะครับจากสถานะหนึ่งไปยังอีกสถานะหนึ่งได้ครับเช่น น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำเมื่อได้รับความร้อนครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับได้เรียนรู้ถึง คำถามก่อนทำกิจกรรมนะครับคำถามสำคัญ วัสดุอุปกรณ์นะครับและก็วิธีทำเนี่ยคุณครูก็ได้เตรียมการทดลองนะครับการเปลี่ยนสถานะของสสารมาให้นักเรียนรับชมกันครับไปดูกันครับ ในการทดลองการเปลี่ยนสถานะของสสารนี้นะครับต้องบอกว่าอยากให้นักเรียนตั้งใจรับชมนะครับคุณครูได้ตั้งใจทำการทดลองนี้มาเพื่อนักเรียนทุกคนเลย ขั้นตอนแรกนะครับคุณครูได้นำน้ำแข็งบดนะครับใส่ลงในบีกเกอร์ครับ จะสังเกตนะครับว่าน้ำแข็งตอนนี้เนี่ยมีสถานะเป็นของแข็งครับ เมื่อตั้งทิ้งไว้นะครับคุณครูก็จะสังเกตผล การเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นไหมครับว่าน้ำแข็งเนี่ย เริ่มมีการเปลี่ยนสถานะ จากของแข็งเป็นของเหลวครับ นักเรียนค่อยๆสังเกตตามภาพนะครับ ในภาพนี้ น้ำแข็งเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสถานะแล้วครับจากน้ำแข็งกลายเป็นของเหลว แต่ละก้อนเนี่ยก็จะเกิดการหลอมเหลวค่อยๆหลอมเหลวไปครับเพราะเกิดจากอุณหภูมิห้องปกติที่ทำให้น้ำแข็งเนี่ยเกิดการหลอมเหลวนั่นเอง เห็นไหมครับ ว้าวเป็นไงครับนักเรียนสุดยอดไปเลย ต่อไปนะครับคุณครูก็นำน้ำจากบีกเกอร์ข้อที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาต้มครับโดยใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมนะครับ การทดลองนี้ท่านนักเรียนทดลองที่ห้องเรียนหรือที่บ้านนะครับก็อยากให้อยู่ในความดูแลของครูประจำวิชาและผู้ปกครองครับ เมื่อเราตั้ง น้ำนะครับต้มทิ้งไว้ เวลาผ่านไปนะครับ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ตามคลิปวิดีโอที่เห็นครับนักเรียน จากสถานะของเหลวนะครับเมื่อได้รับความร้อน จะเกิดการกลายเป็นไอครับ เห็นไหมครับว่ามีไอน้ำลอยขึ้นมาครับลักษณะของไอน้ำนี้เป็นสถานะแก๊สแล้วครับ และเมื่อตั้งทิ้งไว้ไปเรื่อยๆนะครับ สถานะของเหลวก็จะยิ่งกลายเป็นแก๊สไปเรื่อยๆอย่างภาพที่เห็นนี้ครับ ลักษณะก็คือเกิดน้ำเดือดนะครับน้ำเดือดที่อุณหภูมิร้อยองศานะครับและเมื่อตั้งทิ้งไว้ไปเรื่อยๆน้ำก็จะระเหยแห้งไปจนหมดครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครับสำหรับกิจกรรมการเปลี่ยนสถานะของสสารเมื่อสักครู่นี้คุณครูเชื่อนะครับว่านักเรียนเนี่ยตื่นเต้นไปกับการทดลองเมื่อสองอย่างสักครู่นี้เลย ก็การทดลองเมื่อสักครู่นี้นะครับก็นักเรียนสามารถนำไปทดลองที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับเป็นบันทึกผลการทำกิจกรรมการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารครับตารางผลการสังเกตและเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับการทดลองและการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้การทดลองที่หนึ่งครับนักเรียน น้ำแข็งในบีกเกอร์ครับมีการเปลี่ยนแปลงยังไงครับ อ่าน้ำแข็งเกิดการหลอมเหลวและเปลี่ยนเป็นน้ำครับ และการทดลองที่สอง น้ำในบีกเกอร์นะครับเมื่อนำน้ำไปต้มเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงครับ น้ำกลายเป็นไอครับ จากการทดลองทั้งสองกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้ ก็พอจะให้นักเรียนนะครับ นึกภาพตามหรือมีความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสสารขึ้นแล้วไหมครับ ต่อไปครับเป็นคำถามหลังทำกิจกรรมนะครับ น้ำแข็งเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ และปัจจัยใดนะครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว คำตอบนะครับก็คือน้ำแข็งครับที่อยู่ในบีเกอร์เกิดการหลอมเหลวครับแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำโดยปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะเป็นน้ำเนี่ยนั่นก็คือการได้รับความร้อนครับ เอ๊แล้วความร้อนที่ว่านั่นคืออะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นประกายไฟหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับ ความร้อนที่ว่านั่นก็คือเป็นอุณหภูมิของห้องที่ทำการทดลองนั่นเองครับ อาจจะเป็นความร้อนที่อยู่ในห้องนั้นหรือว่าความร้อนจากแสงดวงอาทิตย์นะครับที่ทำให้น้ำแข็งเกิดการหลอมเหลวเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำนั่นเองครับ ข้อที่สองครับเมื่อนำน้ำในบีเกอร์นะครับไปต้มเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ปัจจัยใดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวครับคำตอบนะครับนั่นก็คือน้ำในบีเกอร์ครับเกิดการกลายเป็นไอโดยปัจจัยเนี่ยที่ทำให้น้ำนะครับเกิดการเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอนั่นก็คือการได้รับพลังงานความร้อนอีกแล้วครับ เอแล้วความร้อนการทดลองครั้งที่สองนี้มันคืออะไรครับนักเรียน เป็นอุณหภูมิห้องหรือเปล่าครับ อ่ามันคือเป็นประกายไฟนะครับที่เกิดจากการ เผาไหม้จากตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ สรุปผลการทดลองนะครับสถานะของสสารนะครับมีทั้งหมดสามสถานะครับได้แก่ของแข็งของเหลวและแก๊สครับโดยสสารชนิดหนึ่งเนี่ยจะมีการเปลี่ยนสถานะจากสถานะหนึ่งไปยังสถานะหนึ่งครับแต่ การจะเปลี่ยนสถานะนี้ได้เนี่ยต้องเป็นการเพิ่มความร้อนให้แก่สสารครับหรือทำให้สสารเย็นลงนั่นเอง จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณครูก็จะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของสสารในธรรมชาตินะครับมีทั้งหมดสามสถานะ อย่างที่นักเรียนได้ทราบไปข้างต้นนะครับว่ามีของแข็งของเหลวและแก๊สนะครับโดยสสารจากสถานะหนึ่งจะเปลี่ยนไปยังสถานะหนึ่งเนี่ย ก็ต้องเป็นการให้ความร้อนแก่สสารและเป็นการทำให้สสารเนี่ยเย็นลงครับ จากกิจกรรมนะครับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะมาทวนถึงคำถามเมื่อเราได้เรียนรู้ตอนข้างต้นไปครับว่าการหลอมเหลวที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ และมีความแตกต่างจากการกลายเป็นไออย่างไร เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเพิ่มความร้อนให้แก่น้ำแข็งนะครับจะทำให้น้ำแข็งเนี่ยเกิดการหลอมเหลวเปลี่ยนสถานะนะครับ จากของแข็งมาเป็นของเหลวครับกระบวนการนี้เรียกว่าการหลอมเหลวครับ และเมื่อให้ความร้อนต่อไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆตามกิจกรรมที่เราได้ดูคลิปวิดีโอนี้ น้ำเนี่ย จะเกิดการกลายเป็นไอครับซึ่งมีสถานะเป็นแก๊ส เรียกกระบวนการนี้ว่าการกลายเป็นไอครับ ซึ่งการหลอมเหลวที่ว่านั้นมีความแตกต่างจากการกลายเป็นไอแค่สถานะครับ แต่กระบวนการเกิดเกิดขึ้นคล้ายๆกันเลยนั่นก็คือเป็นการได้รับความร้อนเหมือนกันครับการควบแน่นเกิดขึ้นได้อย่างไรครับและต่างจากการแข็งตัวอย่างไรเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ เมื่อเราทำให้ไอน้ำนะครับเย็นตัวลงโดยการลดความร้อนนะครับไอน้ำเนี่ยซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สครับจะเปลี่ยนสถานะมาเป็นน้ำครับซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวกระบวนการนี้เรียกว่าการควบแน่นครับ และถ้าหากเราลดความร้อนนะครับต่อไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำเนี่ยที่มีสถานะเป็นของเหลวนะครับจะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งครับซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งกระบวนการนี้เรียกว่าการแข็งตัว สรุปแล้วเนี่ยการควบแน่น แตกต่างจากการแข็งตัวยังไงครับ แตกต่างกันตรงที่สถานะนะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือเป็นการลดความร้อนให้กับสสารนั่นเองครับ การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารทั้งหมดนี้นะครับจัดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพครับนักเรียน การเปลี่ยนแปลงของสสารที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าสสารเนี่ยสามารถเปลี่ยนสถานะกลับไปกลับมาได้เป็นสสารเดิมได้ตลอดเลยครับขึ้นอยู่กับว่า เราจะนำสสารนั้นไปลดความร้อนหรือไปเพิ่มความร้อนนั่นเองเช่นน้ำแข็งสามารถเปลี่ยนเป็นน้ำ หรือน้ำเนี่ยสามารถกลายเป็นไอน้ำก็ได้ หรือแม้กระทั่งไอน้ำก็กลับมาเป็นน้ำเหมือนเดิม หรือน้ำกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ การเปลี่ยนแปลงของสสารแบบกลับไปกลับมาแบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ครับ จากแผนภาพนะครับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนี้จะเห็นนะครับว่ามีการหลอมเหลวการกลายเป็นไอนะครับกรอบสีน้ำเงิน และกรอบสีแดงครับการแข็งตัวและการควบแน่น กระบวนการทั้งสี่กระบวนการนี้ เชื่อว่านักเรียนได้เรียนรู้ไปเนื้อหาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่จะมีกระบวนการที่อยู่ด้านบนนะครับและก็ด้านล่าง นั่นก็คือการระเหิดและการระเหิดกลับครับ จะสังเกตนะครับว่า ของแข็งเนี่ยเปลี่ยนสถานะมาเป็นแก๊ส เรียกว่าการระเหิดครับตามหัวลูกศรเลย และแก๊สนะครับกลับมาเป็นของแข็งเนี่ยคือการระเหิดกลับครับ จากแผนภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ สสารบางชนิดนะครับสามารถเปลี่ยนสถานะจากของแข็งมาเป็นแก๊สนะครับโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการเป็นของเหลวเลย อ่ากระบวนการแบบนี้เรียกว่าการระเหิดครับ และ สถานะแก๊สนะครับบางชนิดต้องใช้คำว่าบางชนิดนะครับนักเรียนเปลี่ยนสถานะ จากแก๊สนะครับมาเป็นของแข็งเนี่ย โดยที่ไม่ผ่านกระบวนการที่เป็นของเหลวเลยนะครับเรียกว่าการระเหิดกลับครับ เช่นครับยกตัวอย่างเช่น หิมะครับนักเรียนหิมะเนี่ยเกิดจากไอน้ำนะครับหรือหยดน้ำในชั้นบรรยากาศหรือว่าเมฆ ที่มีอุณหภูมิติดลบประมาณลบสี่สิบองศา นะครับเรียกว่าน้ำเย็นยิ่งยวด เกิดการระเหิดกลับนะครับเป็นผลึกน้ำแข็ง หรือหิมะนั่นเองครับ ลำดับต่อไปนะครับจะให้นักเรียนนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันวางแผนนะครับหรือนักเรียนเนี่ยอาจจะสำรวจในท้องถิ่นของนักเรียนเองว่ามีภูมิปัญญาอะไรบ้าง ที่เกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารครับ แล้วรวบรวมข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารที่คนในชุมชนให้คำแนะนำมาหรือบอกกล่าวมานะครับให้ข้อมูลมา นำมาใช้เป็นประโยชน์ในการจัดทำแผ่นพับครับแล้วก็จัดทำเป็นชิ้นงานในบทเรียนนี้ ในการประเมินชิ้นงานนะครับคุณครูก็ จะมีทั้งหมดสี่ระดับครับก็ให้นักเรียนนะครับจัดกระทำนำเสนอแผ่นพับนะครับอย่างเป็นระบบก็จะมีเกณฑ์ทั้งหมดสี่เกณฑ์นะครับ ตามนี้เลย สุดท้ายนี้นะครับเรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจความรู้ร่วมกันนะครับจากแผนภาพเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับมีกระบวนการที่เกิดขึ้นทั้งหมดหกกระบวนการครับ กระบวนการแรกนะครับนั่นก็คือกระบวนการหลอมเหลวครับเปลี่ยนสถานะจากน้ำแข็ง เป็นน้ำหรือของแข็งมาเป็นของเหลวนั่นเอง กระบวนการต่อไปนั่นก็คือการกลายเป็นไอครับเปลี่ยนสถานะจากของเหลวมาเป็นแก๊ส นักเรียนสังเกตตามหัวลูกศรเลยนะครับ กระบวนการต่อไปนะครับเป็นกระบวนการควบแน่นครับเปลี่ยนสถานะจากแก๊ส มาเป็นของเหลว และกระบวนการต่อไปครับเป็นการแข็งตัวเปลี่ยนสถานะจากของเหลวมาเป็นของแข็งครับ และด้านบนนะครับนักเรียนการระเหิดก็คือเปลี่ยนสถานะจากของแข็งมาเป็นแก๊สโดยที่ ไม่ผ่านกระบวนการเป็นของเหลวเลย และการระเหิดกลับครับเปลี่ยนสถานะจากแก๊สมาเป็นของแข็งโดยที่ไม่ผ่านการเป็นของเหลวเลยครับ ลำดับต่อไปนะครับนักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอแผ่นพับนะครับที่ได้ทำการระดมความคิดลงมือศึกษาสำรวจ ภูมิปัญญาชาวบ้านเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของสสารในชุมชนครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆกลุ่มอื่นๆนะครับร่วมกันตรวจสอบ และแก้ไขให้ถูกต้องครับ ลำดับต่อไปนะครับร่วมกันคัดเลือกผลงานดีเด่นของนักเรียนนะครับที่ได้จัดทำของแต่ละกลุ่มเลยแล้วก็นำเสนอผลงานของนักเรียนครับเผยแพร่ในเว็บไซต์อาจจะเป็น Facebook ของโรงเรียนหรือ Facebook ส่วนตัวก็ได้ครับเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเพื่อนๆในชั้นเรียนต่อไปครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับหรือว่าแต่ละคนเนี่ยก็สามารถตรวจสอบหรือว่าประเมินขั้นตอนต่างๆที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับว่ามีจุดเด่นจุดบกพร่องอะไรบ้างครับหรือถ้านักเรียนมีความสงสัย ความอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถบอกคุณครูได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับคุณครูก็มีแบบทดสอบปรนัยนะครับเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับหน่วยการเรียนรู้ที่สามเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารครับ ข้อที่หนึ่งครับนักเรียนวางแก้วน้ำแข็งนะครับ แล้วมีหยดน้ำมาเกาะที่ข้างแก้ว จัดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในข้อใดครับ ข้อที่หนึ่งการควบแน่น หรือข้อที่สองการหลอมเหลว ข้อที่สามการระเหิดหรือข้อที่สี่ครับการกลายเป็นไอ เอการนำน้ำแข็งนะครับที่มีสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมครับ และมีหยดน้ำมาเกาะที่ข้างแก้ว เอลักษณะนี้เนี่ยครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยอาจจะเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในข้อใดครับ คำตอบก็คือ การควบแน่นครับนักเรียน ควบแน่นนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับที่เป็นไอน้ำครับหรือเป็นสถานะแก๊ส เปลี่ยนมาเป็นสถานะของเหลวครับ ลักษณะนี้เนี่ยก็คือไอน้ำที่อยู่บริเวณรอบๆของแก้วนะครับเกิดการควบแน่นครับ ทำให้เกิดเป็นหยดน้ำนะครับอยู่บริเวณข้างแก้วนั่นเองครับ ข้อที่สองครับนักเรียนสารในข้อใดนะครับสามารถเปลี่ยนสถานะโดยการระเหิดครับ อ่าข้อหนึ่งครับลูกอม ข้อที่สองน้ำแข็ง ข้อที่สามการบูนและข้อที่สี่ครับเกลือ คำตอบก็คือการบูนนั่นเองครับ การบูนนะครับก็คือเป็นหนึ่งในสารที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสถานะโดยการระเหิดครับซึ่งการระเหิดเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงของสสารนะครับจากของแข็งไปเป็น แก๊สนั่นเองครับโดยที่ไม่เปลี่ยนเป็นของเหลวเลยเลย สารที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยเกิดเป็นการระเหิดได้แก่การบูนนั่นเองครับ ข้อที่สามครับข้อสุดท้ายเลยเมื่อวางลูกเหม็นทิ้งไว้นะครับหนึ่งสัปดาห์พบว่าลูกเหม็นเนี่ยมีขนาดเล็กลงครับ จากข้อความข้างต้นเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอย่างไรครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของลูกเหม็น ข้อที่หนึ่งครับการกลายเป็นไอ ข้อที่สองการหลอมเหลว ข้อที่สามการควบแน่นและข้อที่สี่ครับการระเหิด เอลูกเหม็นตั้งทิ้งไว้ นักเรียนนึกภาพตามนะครับลูกเหม็นมีสถานะเป็นของแข็ง เมื่อตั้งทิ้งไว้แล้วมันเล็กลงเล็กลงมันเกิดการ ระเหิดเกิดการระเหยหรือว่าเกิดการละลายอะไร คำตอบนั่นก็คือ การระเหิดครับนักเรียนเหตุผลนะครับลูกเหม็นเนี่ยเกิดการระเหิดได้เพราะเกิดจากการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งมาเป็นแก๊สนะครับ สังเกตว่าเวลาตั้งลูกเหม็นทิ้งไว้ในห้องน้ำหรือว่าตามจุดต่างๆเนี่ยจะมีกลิ่นที่มัน ระเหิดออกมานะครับทำให้ตั้งทิ้งไว้ไปเรื่อยๆเนี่ยลูกเหม็นที่มีสถานะเป็นของแข็งนะครับจะหดลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสถานะแบบนี้เรียกว่าการระเหิดครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารนะครับก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ และบทเรียนนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ